สวัสดีครับพี่น้องผมพอกับพันเตยอีกแล้วครับผม สภาพเฮียนตอนนี้อาจจะหกได้ไหมบ่หกหรอกหกทุกที่ทุกมือพี่น้อง <laughs> มันเป็นครัวครับ ปึ๊บปึ๊บเอาตักใหม่กันทันกัน จะไล่ๆตานะจังหน่อย นี่ครับนั่งตับเครื่องวันนี้ว่าสิต้มอึ่งครับ ไอ้ เอฟ ซี ขอมาเลยสิจัดให้อ่า
เจ้าของพอดีไปนี่
ทำมันแหลกๆเลย
เจ้าของใส่อีหยังเนี่ย
แต่ก็ไม่รู้ว่า สิไทยได้โดนปานใด จังหวะฐานเนี่ยพันเตยสิไปชาร์จแบตไปเอาเนาะพอแบตพันพันเตยมาติดธุระครับ นี่ครับ นำเครื่อง ต้มอึ่งพันเตยตำเครื่องไอ้ปานนี้ว่าสิว่าเด้อมันสูตรไปสูตรมันพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งอึ่งกันครับพี่น้อง นี่ครับอึ่ง มันขึ้นมันกับปิงกินแล้วไปส่วนหนึ่ง นะครับอึ่ง ก็เสี่ยวนี้ก็มีแต่ตัวไข่ๆครับ อึ่งแม่ไข่หลายอยู่ อึ่งเผาล้วนๆเอ นี่นี่สองโลกว่า ตัวหน่อยตัวใหญ่หรอวะตัวหน่อยตัวที่ที่แรกมันแต่ว่าสิว่าเอาดอกว่าเอาผู้อื่นเขาก็เอาคือเก่าครับเห็น หึไปแดก เฮียนวันเตยกับผู้เปลี่ยนวันไหนได้พี่น้องหก ผมก็เปลี่ยนเฮียนทางละ <laughs> นี่ครับน้ำปลาแดกหลายวะครับนี่
เออ
นี่ครับพี่น้อง ไป มันทายยากนิดหน่อยตัวพี่น้องใหม่กันทัน น้ำขามก็กำลังเปียกแล้ว
เจ้าของ
ใส่เลยปะ ใส่บักขามใส่ตอนไหนเจ้าของ ใส่บักขามใส่ตอนไหน
ใช้อึ่งเราจังใส่ก็ได้เลยค่ะ
หน้าตาเชฟเขานะครับเชฟเตยจ๋า จาก น้องเหล็กซิตี้ <laughs> เห็นไหม น้องเหล็กซิตี้
อืม นอนหนาวมันสามชั่วโมงอะ
นี่ครับ จูไฟ ใส่ บ่อน้ำใส่
ใช่แล้วที่ใช่
นี่สูตรเพิ่นเป็นตะเพ็ดด้วยอยู่
แซ่บ
เป็นตะเพ็ดปะ
มันบ่เผ็ดดอก
ก็ใส่พริกว่าไข่หลายนะประมาณหาหกหน่วยแหละแต่มันหน่วยใหญ่วะ
มันบ่เผ็ด มันบ่เผ็ดดอก
อ่ะบ่เผ็ดกับบ่เผ็ด
มันดูไฟกัน ตีนออก สิเหยียบตีน
เพลงใดสูตรเฮา
อืม
ผงชูรส
คนเข้าตาบ่
ปลาแดกผงชูรสน้ำปลาซ้ำนั่นบ่เจ้าของ
อืม
เมื่อนั้นเฮาใส่ผงชูรสอยู่บางสามส่วนเนี่ยเจ้าของยังว่าบ่นัวน้ำตาลเอ้ยน้ำปลาอีก น้ำปลาอีกสองส่วนว่าแล้ว แล้วก็ปรุงใส่อีกรอบนึงเจ้าของยังว่าบ่นัวเอาคิดเอารส ผงชูรสต้องใส่ซ้ำนี่นะเจ้าของมันก็สิ โอ้ น้ำมันหลายเด้อเธอ
เออถ้าเบิ่ง
มันนัวอย่างน้ำปลาแดกนี่ยัง มันหลายเด้อเธอ
อ๋อคันบ่ทันได้อันนี้คันบ่แซ่บก็ใส่อีกอยู่เนาะปรุงจั่งปรุงใหม่
ไอ้อึ้งแมวไม่ใส่มัน
อยู่ใส่จังบ่เอาไว้ใส่
<laughs> ต้มอึ่งยังบ่ทันเห็นอึ่ง ย้อนแสงเลยมึง เป็นไดเธอ เรียบร้อยครับใส่เดียว บัวบัวเลยมัน โอ้ยนี่คือต้มอึ่งพี่น้องกลายเป็นอึ่งชัยโยทันที ต้มมันโดนนะเจ้าของเอาจากสองชั่วโมงนะ นี่เป็นเนื้อหาที่รุนแรงในเลยพี่น้อง
ต้มคือเจ้าของหั่น
แต่ก็ต้องเข้าใจว่าเฮาหามาเพื่ออยู่เพื่อกินเฮาบ่ได้หามาเพื่อทำลายมันเนาะ มันก็อาจจะดับและภายภาคหน้า <laughs> พอก็บ่ดอกไป หาแนวนี้ ผู้อื่นเขาก็บ่ได้คิดว่า มันสิบ่ดับเหมือนกันเขามีแต่เขาว่าเขาได้มันดีจังซี่นะ ความคิดของมันแต่ก็คือว่า หาคักหลายก็ดับแต่ว่าเจ้าของก็หาขายคักๆแต่ว่าตะกี้ทีละสามสิบโลยี่สิบ สามสิบโลพุ่นนะ ไปขายขนาด บ่ไต่โดดคือจังผู้อื่นแล้วนะไต่ฮอดเที่ยงคืนก็นอนอันไต่ฮอดตอดแจ้งก็ยัง มีไฟหนึ่งวันไต่ไต่ฮอดตอดแจ้งก็สี่สิบโล ปันเขาเจ้าปันเพิ่นไปสามโลสี่โลก็เหลือวางสามสิบก็ได้ขาย
ของมีฝาหม้อ
โลละร้อยฮะ
ฝาหม้อ
ว้าว สุดยอด เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่
และเบิด
นี่ครับพี่น้องต้มอึ่งไข่มื้อนี้ จัดไปฝีมือเตยจ้า กับแก้วปลาแดกกินกับแก้วปลาแดกพี่น้อง เสียเหมือนกันครับมาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ขอมาจัดให้ครับผม เอ้ย ตัวใหญ่ขาสีฟ้าอึ่งชัยโยคุณว่า จักใช่บ่ใช่เราตายขอละ เอา เอาหาอยู่หากินพี่น้องเฮาบ่ได้หาเพื่อทำลายมันเนาะ หามาเพื่ออยู่เพื่อกินเฮาบ่ได้หามาเฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวเนาะ ต้องเข้าใจกันนำครับ แต่ว่านี้สายดราม่า ปึ๊บเอาเดี๋ยวเดี๋ยวนะมันตียินนำกันนะเนาะ เอาไปน้องเมนูของมื้อนี้ก็มี ต้มอึ่งครับ ให้ตาแดงหน่อยได้พี่น้องมันเป็นกล่องหกสิบเฟรมเนาะ ต้มอึ่ง มีแก้วปลาแดก อ่ะ ใหญ่ออก มา เห็นไหม เดี๋ยวก่อน ครับลงมาเอาเดี๋ยวตัวครับ ซิม มาซิมก่อน สดก่อยเลย สดก่อยเลยฮะ สดก่อยแท้ตอนนี้แห้งกันเลยแล้วก็ไม่เคยว่าดอก สดเคยมันเป็นแต่แสบนะ ใส่ใส่ใครยิง อืม อุณหภูมิสูงใส่แฟตบ่ได้ว่าซั่น เพลงใด แซ่บบ่ แซ่บอยู่ว่าซั่นซิมน้ำเนี่ย เห็นได้บ่คือบ่ ใครเนี่ยบ่น่ะ
ใหญ่กว่ามื้อนั้นอยู่
โอ้จังว่าสามไฟสี่ไฟ
เสื้อแดงเสื้อแดงเบิด เบิดบ้านใส่เสื้อแดงเบิด
นะโอ้แดงให้กันไป
ไปไล่ควายบัดนี้ ใส่เสื้อแดง
เพลงไหนบ่นัวบ่
อืม
แซ่บบ่ ถ้าบุญมีเฮาแซ่บบ่
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่
ดูเริ่มแข็งแน่แล้วนะ หมดแล้วยังดูอ่อน
มัน มันอยู่ในชุดเนี่ยแต่มันหนึ่ง
นั่นมันหุงย้อนอยู่บ่
อืมมันพอดุมๆอยู่นะ หงน้ำบวกตรงหลังแข็งๆเนี่ย อืม นัวนัวนัว สะใจเดี๋ยวกันแก่มือ จัดให้กันเลยมามามากินข้าวน้ำกันนะพี่น้อง
ใบขี้โคลนมาใส่
อืม
มันสม
ต้องเท้าวุ้นมีเฮาเนี่ย สุดยอด <laughs> สี่สี่เบิ่งอึ้งมาในใส่อยู่นะ
พี่ออมต้องยังว่าอยู่เห็นแต่ว่า อัน ตัวเนี่ย
เออเสียของไอ้เจน
บ่มันอยู่บ้านเนี่ย
นั่นแหละเสียไอ้เจนเสียไอ้นี่ แต่ไอ้เจนนตัวว่าที่สุดมันจะเป็นแถบขาวๆอยู่ข้างหลัง มันจะเป็นขาวๆอยู่ข้างหลัง อืมแถบแถบ อืมเจ้าก็มีแล้ว มันนวลจำเกี้ยว เกี้ยวไปทางขวาเอาบ่ปะ
อืม
หาปนวะ
นัวแหละ
หยอดปลาแดกก็อีกความ
หมู่นี่หมู่รุ่น
ใส่ปลาแดกจักจักส่วนมา
ยืนเป็นแหลก
ใส่ส้มนำกัน
สามเนาะ ปลาแดก
ใช่ใช่จุ่ม
อืม
ช้องใส่เดียวกัน
สาม
เขาใส่หนึ่ง เป็นไงมันยังถึงของเอาไปตะบนว่าเหมือนเขายังบ่ใส่ แต่ว่าเขาเขาเน้นไปทางเกลือกับบนน้ำปลา
นั่นเลยกินแต่รสดี
เอาดีใช่ไหม ไปโกโก้ สดโกโก้ <laughs> บ่โกกให้จักเจียว ได้นี่ ผู้นี้ยังโกกได้เลย หาเบิ่ง ถามคุณมีเฮา
เกลือเกลือยังกินดีเหรอ
น่ะ
สดแกงปลาที่เสียวมั้ย สดเลยสดดี
ไปอยู่บ่สมัคร ว่า
บ่แม่นมันเรียนออนไลน์บ่
โอ้มันสิเรียนเป็นอยู่บ่
แต่ตัวไข่ได้ไหม ที่แดกมาต้มนี่ไม่ไข่ทั้งนั้น ตับอึ่งบ่กินเลย
ไอ้ฟูกก็สิบ่ได้เรียนละ
มันขม
เป็นโลก
อืม
เขาเรียนเขาเรียนสี่วิชาเหมือนสี่วิชา
หืม คือมีแมงวะ
โอ้อึ้งมันได้กินไปทวน
หืมมันวะ มันมัน อย่าไปลงมากินนะ อืม บรรยากาศกินข้าวอยู่เงี้ย เป็นไรในพานเนาะไต่ได้จักตัววังขึ้น
เอ๊ะ ผม
สูงหิน
ให้กูไปไรแง่อยู่ดิ
จับใหญ่ไปได้เงี้ยไหนใหญ่อยู่นะ แถวสวนกระจกมันติดออกมาจากสวน ใส่มือได้เงี้ยไหนใหญ่ไป
เอ้ามันนำคนเจ้าของไปบ่
ไปพร้อมกัน
ตอนที่เขาถามมา เอ้ยเจ้าของไปไหน บอกว่าไปไต่อึ่ง
ได้เดี๋ยวทักมา
ท่านได้ไป
ว่าว่าได้อ่าน ตอนนั้นไปนำไอ้เต้ยเนาะ
กลับมาแล้วไปยังกลับมา ท่านไปหาเป็นตุ้งตุ้ง
มันก็อาบน้ำไปไต่อึ่งไหม
เพื่อได้มันอาบน้ำรอบสองปุ๊บฝนก็ตกมาอีกก็ไปอีก
เอา แล้วก็กลับมาอาบอีก
ทา
อืม
ทาแป้งเย็นอีกพร้อมแล้ว
ครับครับ
กินหลายอะไรได้นายเมาเลยใคร สามตัวสี่ตัว สามตัวอะไรอยู่
เมาบ่
มัน
บ่กินได้หลาย
นี่พี่น้อง จังหวะนี้เราต้อง สดสู้ สดแห้งไหล น้ำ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 สดแห้ง น้ำมาน้ำมา
ผมมักย่องไง
บ่ได้มักย่องดีเห็นในบรรยากาศในการกินจังหน่อยนะสด มันมีเสียงเลย สุดท้ายได้ตามหาน้ำเลย ตามนั้นพี่น้อง แต่เจ้าของตักไข่ถึงไว้ก็ สัวจักบาทมั้งกันเนาะ
โอ้
โกนอู้พี่น้องมึง ตัวนี้ตัวนี้ ใช้ไงพี่น้องอืม
โหน่าสิตัดเนาะ
ไอ้หมอกันยังอยู่เด้ พากันยอม ต้องยอม
โอ้แต่ตอนนี้คือบ่มีว่ะไปบอกว่า
คือนั่นไปเบิ่งอยู่ในสอบตัวถึก กินเป็นตัวบ่เอาเด้อพี่น้องเด้อมันบ่แม่นอึ่งฝนเหลียกเมืองเมานี่สุดยอดเลยวังขึ้น
อึ่งมีแต่ตัวน้อยๆ
ก็บ่หลายปานใดดอกว่า
แม่งเมาแท้ละบัดนี้
สาเหตุที่พานเตยบ่ได้เอาไปไทยเบิ่งเนาะ คือกล่องมันขึ้นเขาบ่แล้วเนาะกับพานเตยสั่งอันใหม่มาอยู่เอาเรื่องถาเบิ่งกันพี่น้องว่า จะเป็นจังไดครับจะได้ของแท้มัน <laughs> ก็สั่งร้านเก่าน่ะ แต่ว่าถือก็เก่าแหน่จักหน่อย อืม จับจับ
แช่ไว้โดนๆปึ๊บ หอมหอม
เพราะเราบ่ทันนี่
เตยเตย
นี่นี่
แช่ไว้โดนหอมหอมเตยเตย
เหม็นไอ้ฮะ
มันไปยิงหนูเนาะ หาวงยิงหนูกำมาเมีย
ยิ่งหนูกลับมาบ่ฝากซัก
โอ้ ยขึ้นมาดาวเทียมเลยนะ เนียงแบบมันจะขาดง่ายบ่ โอ้ยมันก็ถือกว่าว่าเป็นรอยนี่ บ่เสีย
หลังเด้อพี่น้องเด้อ
ขาดเสียแล้วมาเทียม
ครับ ที่มือใจจากผู้ตุ่ม ใส่ไปแดกมัดบางฟองปุ๊บมันตรงนี้เนาะ อืมเอาไหม
มักหยองก็ของ โอ้
โอ้ยยัง มาแต่ห้องมาแต่ห้อง
มันเจ้าของมาเห็นไหม
ดีว่าเขาเป็นต้นแบบว่าซั่น อ๋อแซ่บๆครับ
ต้นฉบับ
บักมองพอลุงเบิดแล้วบ่
บ่
นั่น
ไก่กับงานมันหลาย
ไปอีกบ่
โอ้ยปิ่ง ลืมปิ่งไปเลยมันปิ่งแต่บางเสาร์เนาะมันเลยทางนี้พี่น้อง
ไปอีกว่าปื้ม
เอาอย่างผมเอาอย่างนี้
อยากเพี่น้องเอ้า
ไป
มองมองพอลุงไหม
สำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับนี้แล้วพี่น้องนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับลาพี่ลาน้องนะ
สดก่อน สดก่อน
สดตบถ่ายพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งใครอีกนะเอาไงเอากันไหม
อยู่ใส่ใคร
ใครอยู่ใส่บ่มีมีแต่หนัง
เจ้าของหันน่ะกินเบิด
อืม บ่เห็นเอาไหม
เว้งเว้งเว้ง
เอาบ้าบุญมีครับพี่น้องบ้าบุญมี บนรูปลงคอว่างั้นไหลลึกเข้าไป
หาน้ำหรือวันนี้เอ้า
ครับบ้าบุญมีเฮาดิสวยเบิ่ง น้ำ ต้มอึ่ง
อืม อร่อย
อืม เป็นไง บ่เสียเอาไหมบ่เสียคนเบิ่งเขาบ่เสียเอาไหม
อืม
เอาหันหน้ามาตรงๆเนี่ย
อร่อย
เออแซ่บๆพี่น้องเอ้า
บ่แซ่บสิไปไสใส่ปลาแดกสี่ช้อน สี่ทรพี
สีกระจองกันนะพี่น้องจะมันเป็นถ้วยๆอย่างจริงไหมตักลงไปซ้อมฝ่ามือเนี่ยใส่เทีละเต็มเทีละเต็มร่องเบิ่งบนนัวที่ไปใส่ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
Wow.